หากเกิดเหตุด่วนนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าเก้า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสะเดา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เตรียมชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ให้พร้อมสำหรับการใช้งาน ของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ก็เตรียมหมายเลขโทรศัพท์ให้พร้อมนะคะอุปกรณ์ ขอความช่วยเหลือนะคะที่ทาง นะคะ ในขั้นตอน การ
สวัสดีทุกท่านนะครับขณะนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่อำเภอน้ำนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับเนื่องจากมีฝนติดต่อตกติดต่อกันนะครับสองวันแล้วนะครับ ตกหยุดตกหยุดนะผมนะครับ ตอนนี้ที่ชุมชนบ้านทุ่งนะครับในเขตเทศบาลเมืองสะเดานะครับน้ำก็เริ่มขึ้นปริมๆแล้วนะครับ
หรือสายด่วนหนึ่งเก้าไปชมภาพบรรยากาศน้ำนะคะ เดี๋ยว
นี่นะครับขณะนี้น้ำนะครับเริ่มปริมขอบ ขอบสะพานแล้วนะครับจะเริ่มล้นถนนแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่น้ำมวลน้ำนะครับจะมาถึงเป็นจุดจุดแรกนะครับซึ่งจะเป็นที่ลุ่มนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนะครับจุดนี้จะเป็นคลองนะครับคลองที่มีแม่น้ำสองสายนะครับมาบรรจบกันนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อย่างที่ได้บอกนะคะในพื้นที่เสี่ยงภัย
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มียาหลักนะคะมียาบ้าง
ดูจากขอบสะพานนะครับก็ เต็มขอบสะพานแล้วนะครับ ชนขอบสะพานด้านบนแล้วนะครับ ก็ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ซึ่งดูจากในสวนยางนะครับน้ำ ระดับน้ำนะครับก็ สูงขึ้นมานะครับระดับ น่าจะเอวนะครับน่าจะระดับเอวนะครับ นี่เป็นจุดแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับติดตามสดนะครับติดตามติดตามการถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์สด ใน TikTok ของเทศบาลเมืองสะเดาได้นะครับหรือว่าจะไปชมการไลฟ์สดในช่องทาง Facebook ของเทศบาลเมืองสะเดาได้นะครับ นี่ครับมวลน้ำนะครับกำลังมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง จากจุดเหนือกว่านี้นะครับก็ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืน บนเขาต่างๆบนต้นน้ำต้นเขื่อนนะครับบนเขื่อนน้ำก็ฝนก็ตก ตลอดทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ขณะนี้มวลน้ำก็มาสะสมอยู่ที่นี่นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ประชาชนในพื้นที่นะครับบริเวณนี้หรือใกล้เคียงนะครับที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับนำสิ่งของนะครับขึ้นสู่ที่สูงนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่ามีการเสียหายในภายภาคหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับกดหัวใจได้นะครับเคาะหน้าจอสองทีนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่บริเวณด้านในนะครับของชุมชนบ้านทุ่งนะครับ น้ำก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศฝั่งนี้นะครับ น้ำก็ ไหลเชี่ยวระดับหนึ่งนะครับ ท่านใดมีญาตินะครับพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะครับอยู่บริเวณชุมชนบ้านทุ่งนะครับหรือพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการรับน้ำนะครับหรือว่าชุมชนด้าน ถัดจากเทศบาลเมืองสะเดาไปนะครับอย่างเช่นปริกนะครับชุมชนหัวถนนก็ระมัดระวังน้ำกันด้วยนะครับเพราะน้ำจากที่นี่ก็เริ่มเต็มมาแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่านนะครับ บอกเพื่อนๆบอกญาติๆกันด้วยนะครับว่าน้ำที่นี่ก็เริ่มล้นแล้วนะครับ ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่บริเวณวัดหัวถนนชุมชนหัวถนนนะครับ หรือว่าบริเวณชุมชนปริกนะครับบ้านปริกตำบลปริกนะครับก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับตะเคียนเผานะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ น้ำที่นี่นะครับก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์น้ำจะเป็นยังไงนะครับติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ